เอาสวัสดีครับวันนี้แม่บ้านนะครับเตะตะกร้อกันนะครับ เจ้าต้าฝั่งนู้นก็เจ้าต้ากับเมียนะครับ ฝั่งนี้พี่จ๊อกกับ เมียเหมือนกันครับ ให้แม่บ้านแรกข้ามกันนะครับแม่บ้านเสิร์ฟนะครับวันนี้นะครับ ทางค่ายลงจัดจะออกข้างนอกนะครับ เจ้าต้ายกยังไงเมียยังไงเสิร์ฟอ้าวตีไปไหนนะครับ ไปจะได้น้อง2-0นะครับ เอา3-0นะครับ3-0เอาขู่แล้วครับขู่นะครับ 3-0เสิร์ฟ0-3เอายังไงพี่ เอาเอต้าเปิดเอาเอต้ายกยังไงเอาเอาเฮ้ย ได้มันได้มัน เอา1-3เจโยสนใจไหม มันได้มันได้มัน เอา3-1เอาเจ้าต้าเปิด ยกเข้ามายังไง เอา <laughs> ตีกลับข้างตีไปฝั่งตัวเองนะครับ4-1ลงมา5-1นะครับ5-1เอายังไง เอา6-1เอาเจ้าต้า ยังไง มา มึงตาเอายกเข้ามายังไง เอา จะข้ามฟรีอย่างเดียวเลย7-1 7-1 ออก ออก 1-7 เอาฝั่งเมียเจ้าข้ามไป เอา จะตายังไง เมียจะตาตี โอ้โห 7-1 นะครับ ไป จะตาเปิด ยกเข้ามา 8-1 9-1 9-1 0-1 บอลไปจะได้รถนะ รถไปจะได้ ฮะ เขาเอาเมือบ่ บัดเมือจะได้ปะเนี่ย แล้วบ่ว่าวะน่ะ ฮะ
เขาบอกว่ามันไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกอุบัติเหตุ เราไม่ใช่คนผิดด้วย พอเขาไฟเขียว แล้วมันไปกลับรถ กลับรถ บ่แม่นหม่องกลับรถ
จบเกมนะครับ เกมเหรอ เม็ดเดียว เม็ดเดียวนะครับ เกม